เมื่อคำนวณคร่าวๆระยะเวลาเพียงแค่ 2-3 ปี ศูนย์ทนายความสิทธิของพวกคุณมีท่อน้ำเลี้ยงที่ดีจริงๆมีเงินจากองค์กรต่างชาตินี่ปาเข้าไปเกือบ50ล้านบาทละยังไม่นับกับคนที่บริจาคในประเทศอีกไม่รู้เท่าไหร่ที่น่าสนใจท่านผู้ชมครับรู้ทั้งรู้ว่าคุณอานนท์นำพาแกนนำม็อบสามนิ้วกับศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นสนับสนุนเกี่ยวกับการต่อต้านสถาบันสนับสนุนการแก้ไขยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นกฎหมายหมวดความมั่นคงที่มีไว้ใช้ปกป้องพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสถาบันกษัตริย์ในฐานะเป็นประมุขและสถาบันหลักที่ค้ำจุนชาติไทยของเราไว้ยังมีสถานทูตหลายๆแห่งในประเทศไทยเช่นลักเซมเบิร์กสวิตเซอร์แลนด์แคนาดากลับเป็นท่อน้ำเลี้ยงโอนเงินเพื่อการสนับสนุนองค์กรอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นว่าเราควรจะทำยังไงกับพวกทูตสถานทูต NGO บรรดาฝรั่งที่ทำตัวหน้าไหว้หลังหลอกอย่างนี้ดีครับพอเห็นข้อมูลหลักฐานทางการเงินอย่างนี้พอผมได้ฟังคำขู่เรื่องม็อบส้มหนุนคุณพิธาเป็นนายกของคุณแล้วผมชักจะเชื่อแล้วว่าฝรั่งตะวันตกพวก EU แคนาดาและอเมริกาไม่น่าจะอยู่แค่เบื้องหลังพวกคุณแต่ควรได้รับยกย่องเสียยิ่งกว่าพ่อบังเกิดเกล้าพวกคุณสิยังสนับสนุนให้เงินให้ทองพวกคุณอีกผมเอาผังการเงินขององค์กรในต่างประเทศเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูท่านผู้ชมคิดดูเองก็แล้วกันผมยังไม่ยืนยัน 100% ว่าถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่ามันมีข้อมูลอย่างนี้ขึ้นมาซึ่งถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาก็แสดงว่าฝรั่งต่างชาติกลุ่ม EU หรือประเทศแคนาดาหรือสวิตเซอร์แลนด์อเมริกานั้นมาทางสาย NED ก็คือว่าทางตะวันตกเอาเงินสนับสนุนองค์กรคุณอานนท์นำพาซึ่งคุณอานนท์นำพานั้นต่อสู้เพื่อยกเลิกมาตรา 112 ด้อยค่าสถาบันกษัตริย์ผมไม่รู้ว่าประเทศไทยมันกำลังก้าวเข้าสู่ยุคกะลียุคหรือยังฝรั่งเข้ามามีบทบาทอย่างสำคัญที่สุดก็เลยไม่เป็นมีอะไรที่น่าประหลาดใจว่าที่ผมพูดตลอดเวลาว่าคุณพิธาแล้วก็ม็อบ3นิ้วตลอดจนคุณพนิกาช่อวานิชคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุลพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเอเย่นของตะวันตกทั้งสิ้นเพราะตะวันตกต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเปลี่ยนยังไงก็ได้จะเปลี่ยนแบบล้างแผ่นดินเลยก็ได้จะเปลี่ยนแบบไม่มีพระมหากษัตริย์ก็ดีแต่ถ้ามีพระมหากษัตริย์ก็โดยพระมหากษัตริย์ที่อยู่ภายใต้อำนาจของรัฐบาลเพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อเข้ามาดำเนินการนโยบายต่างประเทศเพื่อปิดล้อมจีนแล้วเพื่อให้ดำรงอยู่ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศบริวารของประเทศทางตะวันตกโดยใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการที่จะรุกคืบเข้าไปในอาเซียนและทางประเทศจีนตอนใต้เชื่อมโยงกับการเข้าไปล้มล้างรัฐบาลของทหารพม่าของนายมินอองไลน์แล้วเชิดชูนางองซานซูจีขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อผลประโยชน์และอาจจะรวมไปจนถึงกระบวนการแยกดินแดนทางภาคใต้ท่านผู้ชมครับน่ากลัวไหมความจริงมีหนึ่งเดียวท่านผู้ชมหาได้ครับจากที่นี่ผมสนธิลิ้มทองกุลและรายการคุยทุกเรื่องสนธิอย่าไปหาความจริงนี้กับบรรดาโทรทัศน์สื่อเมนหลักไม่ว่าจะเป็นทุกช่องแล้วอย่าไปหาตามหาความจริงแบบนี้กับคุณสรยุทธสุทัศนจินดาอย่าไปตามหาความจริงแบบนี้กับคนอย่างเช่นคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ความจริงแบบนี้มีเพียงหนึ่งเดียวและก็อยู่ที่นี่ครับ